รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีแบบนี้ ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สัปดาห์ที่แล้วแหวนได้พาคุณผู้ชมไปทานอาหารในร้านอาหารอันดับหนึ่งของโลกที่เมืองโคเปนเฮเกน สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กกันต่อ และอย่างที่บอกนะคะว่าเมืองโคเปนเฮเกนนั้น นอกจากโดดเด่นมากๆในเรื่องของอาหารแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่โดดเด่นไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องของงานดีไซน์นั่นเอง ซึ่งในปีนี้นั้นโคเปนเฮเกนก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเมืองหลวงแห่งสถาปัตยกรรมโลก โดยองค์กรยูเนสโกหรือ UNESCO World Capital of Architecture อีกด้วย และจะดำรงตำแหน่งนี้ไปอีกถึง สาม ปีเลยทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ชม ว้าวไหมล่ะคะ และวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปดูงานดีไซน์สวยๆที่เมืองโคเปนเฮเกนกัน แต่ก่อนที่จะไปชมงานศิลปะ แหวนขอพาคุณผู้ชมไปเติมพลังกันก่อนเลย กับร้านขนมที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองโคเปนเฮเกน นั่นก็คือร้าน Juno the Bakery นั่นเองค่ะ
เริ่มต้นกันที่ร้านแรกนะคะมาถึงโคเปนเฮเกนก็ต้องฟาดขนมก่อนแล้วต้องมาร้านขนมที่เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดของโคเปนเฮเกนเลยนะคะนั่นก็คือ Juno the Bakery นั่นเอง ซึ่งเชฟที่เป็นเจ้าของร้านนี้นะคะก็เป็น pastry chef เก่าของ Noma ซึ่ง Noma เนี่ยคือเป็นร้านอาหารที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกมาห้าปีซ้อนแล้วได้มิชลินสามดาวด้วย แต่เขามีกฎใหม่ค่ะของทางเอ่อ Best Restaurant in the World Award เนี่ยก็คือว่าสามารถให้ผู้ชนะเนี่ยเป็นได้แค่ปีเดียวครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย Noma ก็เลยไม่ได้เป็นแล้วปีนี้กลายมาเป็นร้าน Geranium แทนซึ่งก็อยู่โคเปนเฮเกนเหมือนกัน ก็คือคนที่เคยทำ pastry ของ Noma เนี่ยก็จะออกมาเปิดร้านของตัวเองกันเยอะ แต่ว่าร้านเนี่ยคือดังที่สุด แล้วเขาบอกว่า cardamom bun ที่เนี่ยคือแบบ the best in the world จะอร่อยขนาดไหนเอาไหมก็ไปชิมกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก
Juno the Bakery เป็นร้านขนมอบที่เรียบง่าย และคุณภาพระดับพรีเมียม เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยเอมิลเกเซอร์ อดีต pastry chef ของร้าน Noma ซึ่งคุณเอมิลนั้นรู้สึกคิดถึง cardamom bun ที่มีต้นกำเนิดมาจากสวีเดนบ้านเกิดของเขา และพอเข้ามาที่เดนมาร์กเขาก็หาทานรสชาติ cardamom bun ที่ถูกใจที่ไหนไม่ได้ในร้านเบเกอรี่ที่นี่ เอมิลเกลเซอร์จึงได้ตัดสินใจเปิดร้าน Juno the Bakery ของตัวเองขึ้นมา ซึ่งแน่นอนที่สุดนะคะว่าถ้าใครมาร้านนี้แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดกับนางเอกของร้านอย่าง cardamom bun ที่ใครได้มาลองแล้วต้องติดใจทุกคนเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้นั้นธรรมดาเนี่ยคิวแน่นมากในช่วงกลางวัน ดังนั้นเนี่ยควรจะมาถึงตั้งแต่ตอนเช้าที่คนยังไม่เยอะ เพราะว่าถ้ามาช่วงบ่ายแก่ๆแบบแหวนเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ลองขนมอย่างอื่นๆในร้าน เพราะว่าหมดไปก่อนค่ะ
อุ๊ย cardamom มาช้าไปนะคะคุณผู้ชมได้มาอันเดียว แต่ก็โอเค เพราะนี่คือเป็นแบบ the most famous ของที่นี่นะก็คือ cardamom bun นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมานั่งชิมกันที่ว่ามันอร่อยขนาดไหน
ต้นกำเนิดของ cardamom bun นั้นมีอายุย้อนกลับไปหลายศตวรรษ และแพร่หลายไปทั่วสแกนดิเนเวีย ซึ่ง cardamom bun เป็นขนมปังที่เสิร์ฟตามประเพณี ทั้งในสวีเดน เดนมาร์ก และนอร์เวย์ ซึ่งแต่ละที่นั้นก็มีรูปร่างและเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดมีรสชาติและกลิ่นหอมของ cardamom หรือกระวานที่ทำให้หอมกรุ่นอบอวล
เอาละเราจะมาชิมกันนะคะ cardamom bun ที่เขาว่าอร่อยที่สุดของที่นี่อ่าอืมดีคือแป้งดีมากเลยนะคะ แล้วว่ามีความกรอบข้างนอกนิดๆ แต่ที่ชอบมากเลยก็คือ มันหอม cardamom น่ะใส่ตัว cardamom เข้าไปจนมันแบบหอมแบบหอมมาก ใครที่ชอบอะไรที่เป็นกลิ่น herbs อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ the best เลยไม่รู้อบยังไงอบยังไงทำไมมันหอมขนาดนี้ หอมบ้าไปแล้วอ่ะแบบไม่น่าเชื่อเลยแบบดูหน้าตา simple มากแต่ดีมากนะคะ ต้องมาลองกันให้ได้ถ้ามาโคเปนเฮเกนใน cardamom bun ที่ร้าน Juno the Bakery ค่ะ
เติมพลังเรียบร้อย ช่วงหน้าแหวนจะพาคุณผู้ชมไปดื่มด่ำกับงานศิลปะกันที่ Danish design museum จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ครีมกันแดดมิสทีน ฟิลน้ำนม เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก บางเบาสบายผิว Disney หนึ่งร้อย Village at Asiatique ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการว้าวแหวนนะคะ ทานของหวานเติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมไปดื่มด่ำกับงานศิลปะกันต่อ เริ่มต้นที่แรกกันที่ Danish design museum เลยค่ะ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะมากันวันนี้นะคะ ที่แหวนอยากมามากก็คือ Danish design museum อยู่ด้านหลังแหวนแล้ว ที่นี่นะคะก็จะเป็นสวรรค์เลยของคนที่รักในงานดีไซน์ เพราะเขาว่ากันว่าเดนมาร์กนี่ก็เป็น Design Capital of the World นะคะ เพราะว่ามีงานดีไซน์ที่สวยมากๆเลย แล้วที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบงานดีไซน์ของศิลปินชาวเดนมาร์กที่โด่งดังนะคะ แล้วก็มีงานของศิลปินชาวต่างชาติด้วย ใครที่รักและชื่นชอบในงานดีไซน์โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ห้ามพลาดเลยนะคะที่นี่แหวนเนี่ยตั้งตารอคอยจะมานานละ วันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ
Danish design museum เป็นพื้นที่จัดแสดงศิลปะ การตกแต่ง งานฝีมือ และการออกแบบอุตสาหกรรมจากตะวันตกและเอเชีย ตั้งแต่ปลายยุคกลางมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนิทรรศการถาวรแล้ว ที่นี่นั้นยังมีการจัดแสดงนิทรรศการชั่วคราวอื่นๆหมุนเวียนอีกด้วย โดยนักออกแบบชาวเดนมาร์กที่ได้รับการยกย่องในระดับสากล อย่างพอล เฮนนิงเซน คาร์คลินต์และอาร์เจคอบเซนที่ได้ทิ้งลายเซ็นผลงานของเขาไว้บนการออกแบบและสถาปัตยกรรมของเดนมาร์กที่สะท้อนให้เห็นในคอลเลกชันที่มาจัดแสดงในบางส่วนของพิพิธภัณฑ์ และที่นี่นั้นยังมีร้านค้าของพิพิธภัณฑ์ไว้สำหรับขายผลงานศิลปะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซรามิก แก้ว และผ้าลวดลายต่างๆของเดนมาร์ก และถ้าใครมาในช่วงฤดูร้อน ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ที่นั่ง outdoor ในลานที่สวยงามด้านนอกอีกด้วยล่ะค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะที่นี่นี่คือว่าเคยเป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งแรกของที่โคเปนเฮเกนนะคะแล้วก็ของเดนมาร์กด้วยนั่นก็คือ Frederick Royal Hospital นั่นเองและที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นเสาแล้วก็กระจกเสาแล้วก็กระจกหน้าต่างเนี่ยตรงที่เป็นเสาเนี่ยคือเป็นเตียงคนไข้นะคุณผู้ชมแล้วก็มีเว้นหน้าต่างแล้วก็เป็นเตียงคนไข้แล้วก็เว้นหน้าต่างเก๋มากเลยอ่ะ
มากันที่ Exhibition แรกกับ Exhibition ที่มีชื่อว่า Tapas ก้าวเข้าสู่จักรวาลของช่างทองชาวเดนมาร์กอย่างกิตบิจอนที่เปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่นาร์เนียแห่งเครื่องประดับชั้นดี เปรียบเสมือนเทพนิยายของงานหัตถศิลป์ชั้นยอด ที่มีลูกเล่นที่สนุกและแปลกแหวกแนว ซึ่งแหวนชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่ Danish Design Museum ได้นำเสนอแหวนสำหรับใส่นิ้วที่ไม่ซ้ำกันถึง หนึ่งร้อยวงในนิทรรศการเลยทีเดียว
ชอบห้องนี้มากเลยนะคะ เป็นห้องที่แบบมีแหวนรูปแบบต่างๆ เยอะแยะเลยอะแล้วจัด display น่ารักมากมันเป็นโต๊ะทานอาหาร แล้วก็จะมีแบบเล่าเรื่องวิธีการออกแบบการทำอะไรแบบนี้ด้วย เป็นห้องของฉันแหวนแหวนสตรี
กิตบิจอนศิลปินเครื่องประดับชาวเดนมาร์กนั้นทำงานทั้งจากวัสดุล้ำค่าและวัสดุธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทอง เงิน เพชร ไข่มุก หินและไม้ ซึ่งทำให้จักรวาลของเธอนั้นเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยม และมีรายละเอียดที่แหวกแนวมากๆ เธอได้ผสมผสานแรงบันดาลใจจากอาณาจักรของสัตว์และพืชได้อย่างลงตัว เห็นได้จากงานแสดงชุดแหวนสตรอเบอรี่ แหวนแมงมุม แหวนตั๊กแตน และแหวนหอยสัง เช่นเดียวกับโต๊ะทาพาสสไตล์สเปนที่หรูหรา วงแหวนที่คัดสรรมาอย่างดีจาก ยี่สิบ ชุด ชุดละ ห้า วง ถูกนำมาเสนอบนโต๊ะทั้ง ห้า ของนิทรรศการทาพาสนี้ เปรียบเสมือนเครื่องบรรณาการให้กับรสชาติอันยอดเยี่ยม และยังเป็นการสร้างสรรค์ผลงานด้วยไอเดียใหม่ๆ อย่างเช่นในชุดของวงแหวนที่ออกแบบเป็นจุกแชมเปญอีกด้วย ว้าวไหมล่ะคะคุณผู้ชม มาต่อกันที่นิทรรศการต่อไป อย่าง The Future is Present นิทรรศการที่พูดถึงการออกแบบในอนาคต และการออกแบบจะเป็นยังไงในอนาคต ซึ่งปัจจุบันนั้นนักออกแบบทั่วโลกกำลังทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความท้าทายระดับโลกของเรา คิดอย่างสร้างสรรค์และรุนแรง ปล่อยให้ตัวเองนั้นถูกชี้นำด้วยเหตุผลและอารมณ์ พวกเขาค้นหาแรงบันดาลใจอย่างกว้างขวาง ซึ่งทุกวันนี้ก็มีความท้าทายในอนาคตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตสภาพภูมิอากาศ การหลั่งไหลของผู้ลี้ภัย และโรคระบาด เราจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด และเราจำเป็นต้องแบ่งปันสิ่งที่เรามีอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น และตั้งคำถามว่าโลกของเรานั้นจะเป็นยังไงในอีก สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า สิ่งที่กำลังออกแบบอยู่ในขณะนี้ เป็นการออกแบบในอนาคตที่ดีแล้วหรือยัง The Future is Present มี สาม ธีมหลัก ได้แก่มนุษย์ สังคม และดาวเคราะห์ ธีมที่จะนำเสนอคำถามต่างๆ สถานการณ์ในอนาคต ตัวอย่างการออกแบบและการติดตั้งงานศิลปะ และธีมสุดท้าย Shaping the Future ซึ่งจัดแสดงตัวอย่าง Collection Utopia หรือความฝันในอุดมคติ และการออกแบบที่มีวิสัยทัศน์ในอดีต ที่มีอิทธิพล และกำหนดเทรนด์ในอนาคตโลกของเราค่ะ และมาต่อกันด้วยการเปิดโลกของ Patterns หรือรูปแบบและลวดลายต่างๆ กับนิทรรศการที่มีชื่อว่า Powerful Patterns ซึ่งนิทรรศการ Powerful Patterns นั้นเป็นผลงานทดลอง ระหว่าง Danish Design Museum กับศิลปิน นักออกแบบแฟชั่น และนักดนตรีชาวเดนมาร์ก อย่าง Henrik Wiskoff พร้อมกับสัมผัสประสบการณ์ว่า Pattern นั้นเป็นศิลปะที่เราสามารถเพลิดเพลินได้ และสามารถสื่อถึงข้อความทางศาสนา สัญลักษณ์หรือการเมืองได้เช่นเดียวกันนับว่า Pattern นั้นเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม มาต่อกันที่นิทรรศการ Table Setting Over Time Little Table Cover Thyself ที่แสดงให้เราเห็นถึงการจัดโต๊ะจากอดีตถึงปัจจุบัน นิทรรศการ Little Table Cover Thyself พาเราเข้าสู่โลกมหัศจรรย์ จานที่ตกแต่งอย่างหรูหรา ตุ๊กตากระเบื้องเคลือบ หม้อต้มที่รูปร่างเหมือนหัวกะหล่ำปลี และเหยือกน้ำขนาดเท่าถังน้ำ โต๊ะทั้ง เจ็ด ของ Danish Design Museum ถูกจัดวางด้วยถ้วย เหยือก ชาม หม้อ ส้อม และช้อนมากมาย เพื่อแสดงให้เห็นว่าการจัดโต๊ะนั้นมีวิวัฒนาการตั้งแต่ยุคเรเนซองส์และมาถึงในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า การจัดโต๊ะนั้นเริ่มเรียบง่ายลงเรื่อยๆ ก่อนจะถึงจุดสูงสุดของความเรียบง่ายในสมัยใหม่อย่างทุกวันนี้ค่ะ มาต่อกันที่นิทรรศการต่อไป อย่างนิทรรศการ In the Making นิทรรศการที่จะชวนให้คุณนั้นจินตนาการการออกแบบสิ่งของต่างๆ ในชีวิตประจำวันด้วยตัวคุณเอง นิทรรศการ In the Making จะพาเรามาสำรวจกระบวนการออกแบบวัตถุในชีวิตประจำวันของเรา ทั้งแบบจำลอง ภาพร่าง ต้นแบบ และการออกแบบสำเร็จรูป และสร้างการออกแบบดิจิทัล ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้อีกด้วยล่ะค่ะ ปิดท้ายกันที่นิทรรศการที่แหวนชอบที่สุดกับนิทรรศการ A Journey Through Danish Design History The Magic of Form นิทรรศการที่จะพาเราเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ของการออกแบบของเดนมาร์กในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้น Danish Design ได้กลายมาเป็นสไตล์ที่นิยม และเกิดแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลากหลายแบรนด์ที่มาจากเดนมาร์กซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นมองว่าไม่ค่อยจะทันสมัย และไม่ค่อยจะเป็นสากลสักเท่าไหร่ โดยที่ Danish Design นั้นเกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ และเป็นที่นิยมอย่างมากในแถบยุโรปกลางเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมหน้างานศิลปะ สถาปัตยกรรม และการออกแบบไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ การออกแบบของเดนมาร์กหรือ Danish Design นั้น เป็นรูปแบบการออกแบบที่เน้นประโยชน์ใช้สอย และสถาปัตยกรรมที่พัฒนาขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้รับอิทธิพลมาจากโรงเรียนโบเฮาส์ของเยอรมัน นักออกแบบชาวเดนมาร์กหลายคนนั้น ใช้เทคโนโลยีอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ผสมผสานกับแนวคิดของความเรียบง่าย และประโยชน์ใช้สอยในการออกแบบอาคารเฟอร์นิเจอร์ และของใช้ในครัวเรือนที่มีคุณลักษณะที่เรียบง่าย ใช้งานได้จริง และสะดวกสบาย ผสมผสานกับหลักการของ Hygge ซึ่งเป็นแนวคิดของเดนมาร์กสำหรับความสบายที่เงียบสงบ ซึ่งหลายอย่างได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ และผลิตอยู่จนทุกวันนี้ ตัวอย่างที่โดดเด่นที่แหวนเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะคุ้นตากันดี ก็อย่างเช่น Egg Chair โคมไฟ พี เอช และ Sydney Opera House ที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นผลงานของนักออกแบบชาวเดนมาร์ก และเป็นผลงานสถาปัตยกรรมระดับ Masterpiece ของโลกเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งธีมในนิทรรศการนั้นได้นำเสนอประวัติศาสตร์การพัฒนาของงานศิลปะ ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย มาจนถึงปัจจุบัน แต่ละธีมนั้นก็ยังมีกลิ่นอายการออกแบบจากยุคอื่นๆ เพราะว่าการออกแบบในอดีตก็เป็นรากฐานของการออกแบบในปัจจุบันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งที่ที่ประทับใจนะคะ ใครที่เป็นสาย art ชอบงานดีไซน์น่าจะต้องชอบที่นี่มาก เพราะว่ามีงานดีไซน์ที่เป็นแบบสไตล์แบบ Danish design แบบว่า Nordic Scandinavian design สวยๆเยอะมาก แล้วเขาก็เล่าถึงที่มา inspiration ต่างๆ ที่น่าสนใจเยอะแยะเลยค่ะแหวนมาที่นี่แล้วก็ยังแบบว้าว คือแบบว้าวจริงๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสาย Art Lover ที่รักในงานศิลปะและการออกแบบดีไซน์ ไม่ควรพลาดที่นี่ด้วยประการทั้งปวง เพราะแหวนเชื่อว่ามาที่นี่แล้ว คุณจะได้รับแรงบันดาลใจอีกมากมาย รวมทั้งได้เสพงาน Danish design สวยๆอีกด้วยละค่ะ ช่วงหน้าไปดูงาน Danish design สวยๆกันต่อ ที่ถนน Stroget ถนนคนเดินที่เก่าแก่ และยาวที่สุดในยุโรป จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ความเนียนละเอียดโดยผ้าปูที่นอนผสมคอลลาเจนของพาสยาอ่อนโยนต่อผิวหน้าและผิวกาย อรรถรสคงรสต้นตำรับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการว้าวแหวนนะคะ เดินชมงานศิลปะสวยๆ ที่ Danish design museum แล้ว เราก็ไปดูงาน Danish design เก๋ๆกันต่อเลยดีกว่า ที่ถนนคนเดินที่เก่าแก่และยาวที่สุดในโลก อย่างถนน Stroget ค่ะ
นี่ Rosenborg Castle นะคะสวยมากๆเลย เป็นพระราชวังที่อยู่แบบใจกลางเมืองมาก ส่วนใหญ่พระราชวังนี่คือจะอยู่แถวนี้หมดเลย ทั้ง Rosenborg Christiansborg Amalienborg นะคะ แล้วด้านหลังก็จะเริ่มเข้าสู่ตรงย่าน Stroget นะคะ ซึ่งก็จะเป็นถนนคนเดินที่ยาวที่สุดในยุโรปเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบแผนของหลายๆเมืองในยุโรปที่สร้างถนนคนเดินที่แบบให้คนได้ช้อปปิ้งเนี่ยก็นำแบบมาจากที่นี่เลยนะคะเป็นแรงบันดาลใจของหลายๆที่เลยทีเดียว ก็เดินช้อปปิ้งมาราธอนในขาหงิกไปเลยเป็นการ cardio ที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังอึมครึมแล้วร้านก็ปิดไปเยอะ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าร้านมันปิดตั้งแต่ทุ่มนึง ก็เลยอาจจะช็อปได้ไม่หมด แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ถนน Stroget นั้นแปลว่าถนนแห่งการเดินเล่น ถนนสายนี้ได้ชื่อว่าเป็นถนนคนเดินที่ยาวและเก่าแก่ที่สุดในโลก ด้วยระยะทางกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร เรียงรายไปด้วยอาคารสวยๆของร้านสินค้าสารพัด ใครมาเดินเที่ยวเล่นที่นี่ จะต้องเพลิดเพลินไปกับร้านที่มีอยู่ตามถนนแน่นอนค่ะ ถนนสายนี้นั้นถูกประกาศให้เป็นเขตปลอดรถยนต์ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก ก้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าในช่วงแรกๆ เจ้าของกิจการต่างๆ ไม่เห็นด้วยกับการปิดถนน เพราะเกรงว่าจะเป็นผลเสียต่อธุรกิจ แต่ว่าการปิดถนนนั้นกลับเป็นผลดีอย่างคาดไม่ถึง เพราะว่าทุกวันนี้ผู้คนมากมายมาที่นี่ เพื่อเดินชมสิ่งต่างๆ กันอย่างเพลิดเพลิน และกลายเป็นต้นแบบของถนนคนเดินไปทั่วยุโรปเลยทีเดียวละค่ะ ในแต่ละวันนั้นมีผู้คนกว่าแสนคน มาเดินเที่ยวเล่นและช้อปปิ้งอยู่บนถนนนี้ เพราะว่าถนนนี้นั้นเรียงรายไปด้วยร้านค้าที่น่าสนใจ ตั้งแต่ราคาย่อมเยาไปจนถึงสินค้าแบรนด์เนมที่มีราคาแพง และที่สำคัญมีร้านอาหารเพียบ แถมยังมีนักดนตรีริมทาง มาช่วยบรรเลงเพลง ให้ยิ่งเพลิดเพลินขึ้นไปอีก แหม สมชื่อถนนแห่งการเดินเล่นจริงๆนะคะ
ชอบมากเลยอะที่โคเปนเฮเกนคือเมืองมันเล็กๆแล้วคือเดินถึงกันหมดทุกอย่างเลยแล้วยิ่งแหวนอยู่โรงแรมแบบกลางกลางเมืองที่ไนเฮเวนคือกลางเมืองเชะเลยนะคะแล้วก็คือว่าเดินไปไหนก็ง่ายอย่างมา Stroget นี่ก็ประมาณสิบนาทีได้ทำทางเดินก็คือมีร้านสวยๆและถนนสะอาดมากคือดีมากๆนะคะแล้วก็แบบชิลมากเลย ที่เซ็งอย่างเดียวที่นี่นะคะก็คือร้านที่นี่จะไม่ได้เปิดเร็วมากคือจะเปิดแบบสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างงี้แต่ปิดเร็วทุ่มหนึ่งคือปิดหมดแล้วจ้า แล้วที่นี่ก็คือวันอาทิตย์ก็ชอบปิดด้วยนะคะแล้วก็ชอบปิดเร็วคือร้านไม่ค่อยเปิดกันอะ คือคือดูไม่ค่อยอยากทำงาน อาจจะแบบประเทศที่เขามีความสุขที่สุดในโลกก็ต้องทำงานไม่เยอะแล้วได้เงินเยอะอาจจะเป็นวิธีทำให้คน happy ขึ้นก็ได้ มาถึงอีกหนึ่งที่นะที่อยากมาดูนั่นคือห้าง Illum นั่นเองซึ่งเป็นห้างที่เก่าแก่ที่สุดนะคะของโคเปนเฮเกนซึ่งก็อยู่มาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นห้างที่แบบรวม multi-brand แล้วก็ local designer ไว้เยอะแยะเลยแหวนอยากมาซื้อกระเป๋ายี่ห้อชื่อ Rain เป็นกระเป๋าที่แบบกันฝนเพราะว่าที่เมืองโคเปนเฮเกนมันฝนตกบ่อยมากแล้วยี่ห้อนี้ก็คือดังมากเลยนะคะขายไปทั่วโลกเลยแล้วก็ที่นี่น่าจะมี selection ที่เยอะพอสมควรเดี๋ยวแหวนจะดูว่าเผื่อจะได้อะไรที่อยากได้แล้วเมืองไทยไม่มีไปดูกันนะคะ
อีลุ่มนั้นเป็นสวรรค์แห่งการช้อปปิ้งที่ตกแต่งสวยงาม มีสินค้าทุกอย่าง ตั้งแต่แฟชั่น ความงาม ไปจนถึงของตกแต่งบ้าน และงานออกแบบต่างๆ ให้เราได้เลือกช็อปกัน นอกจากจะเป็นสวรรค์แห่งการช้อปปิ้งแล้ว อีลุ่มนั้นยังเป็นสวรรค์ของนักชิมที่ใส่ใจในเรื่องคุณภาพของอาหาร และถ้าใครชอบวิวสวยๆ แล้วก็อีลุ่ม Rooftop เป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าจะได้ทานอาหารอร่อยๆ และได้เพลิดเพลินกับทัศนียภาพจากระเบียง และเรื่องที่ว้าวมากๆของที่นี่ นั่นก็คือ ห้างนี้เป็นของคนไทยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า Central Group นั้นได้ซื้อห้างนี้มาจาก BlackRock Europe Property Fund ในปี สองพันสิบสาม ค่ะ
โดยรวมดูแล้วก็คือเหมือนเซ็นทรัลชิดลมเมืองไทย ใช่เลย selection ของเลยค่ะที่นี่ก็คือถ้าแบบบรรดาแบบนักช็อปเนี่ยอาจจะได้ selection อะไรที่แบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเมืองไทยอาจจะไม่มีถ้ากำลังมองหา item อยู่เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยคนเดนมาร์กไม่ได้บ้าช้อปปิ้งขนาดนั้น คือเขาจะชอบใช้แบบ local brand ที่ราคาไม่ได้ถูกนะ เป็นหลักหมื่นนะ แต่ว่าแบบมีดีไซน์เก๋ๆแล้วเป็นแบบมีตัวเดียวแบบหายากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบอารมณ์แบบดีไซเนอร์บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่คือเขาไม่ได้อินแบรนด์เลย การแต่งตัวด้วยสีก็จะเป็นแบบดำๆกรมท่า ยีน ครีม แต่งตัวกันเรียบมาก ก็ดีนะ คือเขาให้ให้ความสำคัญกับงานดีไซน์ แต่ไม่ได้อินกับแบรนด์เนมจ๋าๆอะไรขนาดนั้น มาอีกแล้วไอ้ของจุกจิกเนี่ย ตัวดีเลย ตัวดีอู้ลุงคาร์ล and คุณป้าชาแนลฮัลโหลของแต่งบ้านสวยๆทั้งนั้นเลยกรีด Illum Design Atelier Reflection Copenhagen โอ้โหงาน Danish Design สวยอะเนี่ย Illum Design Atelier แล้วก็มี Royal Copenhagen
แบรนด์ Royal Copenhagen นั้นเป็นแบรนด์ถ้วยชามเก่าแก่จากเดนมาร์ก เรียกได้ว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่เลยทีเดียว และยังเป็นแบรนด์ถ้วยชามที่มีราคาสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกด้วย แต่ที่ว้าวมากๆนะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือหนึ่งในฐานการผลิตสินค้าของแบรนด์นี้นั้นอยู่ที่ประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ ซึ่งแบรนด์ Royal Copenhagen ก็มีอายุกว่า สองร้อยสี่สิบแปด ปีเลยทีเดียวค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ ลวดลายทุกลายนั้นยังใช้มือวาดอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นถึงแม้จะเป็นลาย pattern คล้ายๆกัน แต่สินค้าแต่ละชิ้นก็จะแฝงไปด้วยเอกลักษณ์ของช่างฝีมือผู้ paint และในปี สองพันสิบสอง ฐานการผลิตที่ไทยก็มีช่างฝีมือมากถึง สามร้อยสามสิบ คน มากกว่าที่เดนมาร์กที่มีพนักงานประจำอยู่แค่ สองร้อย คนเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าฝีมือของคนไทยนั้นได้กลายเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกแล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ภายใต้ชื่อ Royal Copenhagen ที่เป็นแบรนด์ของเดนมาร์กเท่านั้นค่ะ
นี่แบบเป็นยี่ห้อที่แหวนชอบมากเลยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ของเดนมาร์กยี่ห้อชื่อ Rain อันนี้เลยมีขายไปทั่วโลกเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามาจากเดนมาร์กเพราะฉะนั้นใน selection ที่นี่ก็ไม่รู้จะเยอะกว่าหรือเปล่านะคิดเองแต่ที่แน่ๆไม่ได้มีแบบนี้ในเมืองไทย ที่เมืองไทยแบบน้อยมากเลยนะแล้วก็คือแหวนเคยซื้อกระเป๋าแบบนี้ไป ซึ่งเบามากโลนึงได้แล้วแบบจุของแบบอภิมหากาพย์อะแหวนซื้อตอนนี้ที่อัมสเตอร์ดัมเพราะว่าตอนนั้นกระเป๋าใส่ของไม่พอ แล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะคะ ก็เลยต้องการหาอะไรที่แบบเบาแล้วก็คือใส่ของได้ ก็เลยซื้อไปแล้วชอบมากก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้อีกมาที่นี่ก็เลยต้องขอมาซื้อให้ได้นี่แอบเล็งไว้นี้ สวย สงสัยแหวนจะต้องโดนแล้วล่ะใบนี้ โดนไปเรียบร้อยนะคะราคาดีมากนะเมืองไทยขายประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือ สี่พันเก้าร้อย ไม่แน่ใจ ที่นี่คือ สองพันห้าร้อย ก็คือราคาดีมากแล้วเบามากคือเหมือนชอบมากกับรุ่นนี้ แค่แล้วดีใจเองสวยเดินได้ต่อดีกว่า
เสร็จจากอีลุ่มแล้วแวนก็ต้องขอแวะร้านโปรดของแวนอีกร้าน กับร้าน Flying Tiger Copenhagen ซึ่งเป็นร้านขายของ Variety Store สุดน่ารัก แน่นอนค่ะ ว่าร้านแรกนั้นก็จะต้องเปิดที่โคเปนเฮเกนซึ่งก็เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และปัจจุบันร้านนี้ก็ได้ขยายไปเกือบ หนึ่งพัน สาขาทั่วยุโรป รวมถึงประเทศญี่ปุ่น
นี่ Flying Tiger Copenhagen นะเป็นร้านที่แหวนชอบมาก มันมีของจุกจิกจุกจิกน่ารักคือเต็มไปหมดเลยแหวนเห็นร้านนี้ครั้งแรกนะที่โบโลญญาที่อิตาลีแล้วเข้าไปดูแล้วแบบเฮ้ยของมันน่ารักมากอะคือจะไม่ค่อยซื้ออะไรแบบนี้กลับกรุงเทพเพราะว่ามันหนักกระเป๋าโดยใช่เหตุแต่แบบมันน่ารักจนทนไม่ไหวก็นี่คือแบบร้านนี้อยู่ในโคเปนเฮเกนไม่แน่นะของอาจจะเยอะกว่าที่อิตาลีก็ได้เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ต้องได้เสียทรัพย์แน่ๆ ตะมุตะมิมากสตรอเบอรี่ก็มาใช่ไหม ดูดิมันทิ้งตะมิ อันนี้ตะมิตะมิตะมิไม่มีหมูกันผลด้วยดีใจใส่รุ้งจ้ะแม่ เฮ้ยโคมไฟใส่รุ้งหมอนใส่รุ้งพรมใส่รุ้งถาดใส่รุ้งทุกอย่างมันใส่รุ้งแหละก้อนเมฆโอ้ยฉันอยากได้ ไอวอนนี่ อันนี้ดีเห็นปะโอ้ยน้องน่ารักเต็มหมดเลย ขนมก็มีนะคะ Get more exercise come upstairs and see more.
I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket, now it's flying all the way to you.
แหวนมาเป็นโรคจิตกับแบบการในแบบนี้มากคือเต็มบ้านไปหมด และนี่คือน่ารักมาก ราคาก็ดีประมาณสิบก็ประมาณห้าสิบบาทโอเคไม่แย่เลยกระดาษดีดีไซน์น่ารักเสร็จฉัน จะเหลือละโดน เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ถูกปะเอ็กเลย เป็นตกไปแล้ว
เป็นไงบ้างคะ กับการชื่นชมงานอาร์ตและงานออกแบบดีไซน์สวยๆ ของเดนมาร์ก สมแล้วนะคะ ที่โคเปนเฮเกนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน Design Capital of the World ส่วนสัปดาห์หน้าแหวนจะเอาไฮไลท์อะไรจากเมืองโคเปนเฮเกนมาฝากคุณผู้ชมอีกบ้าง ต้องติดตามกันนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแล้ว พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีสำหรับวันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.